จุดตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมยืนตรงนี้จะเป็นริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ และเป็นท่าเรือด้วยนะครับ ท่าเรือข้ามฟากครับ โอ้คนใช้บริการเยอะนะครับ นำมอไซค์ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็พาทุกคนมาชมความงดงามของวัดโกรกกรากนะครับ บอกได้เลยว่าแม่ ประติมากรรม โอ้โหลวดลายของงดงามจริงๆครับด้านบน และด้านบนไม่ใช่ แค่ลวดลายที่งดงามนะครับ และยังมีวิว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดพาทัวร์นะครับ บอกได้เลยว่าที่นี่ ไม่ใช่แค่ลวดลายนะครับ ข้างบน มีจุดชมวิวที่ ชมวิวแม่น้ำครับโอ้โหที่ งดงามจริงๆครับวิว เป็นจุดถ่ายรูปด้วยนะครับชมวิวด้านบน แม่ ต้องเห็นด้วยตาตัวเองครับเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่าครับว่าจะงดงามแค่ไหนครับ ไปครับ ด้านบนนี้ชั้นนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับกำลังสร้างกันอยู่นะครับแต่เสาลวดลายก็ เสาลวดลายงดงามครับ จากชั้นล่างขึ้นมาชั้นบนนะครับดูครับ วิวก็จะสวยขึ้นอีกครับเพราะว่าเราจะมองจากมุมสูงนะครับ ดูแม่น้ำสิครับ ดูแล้วมองไป ด้านนอก เป็นแม่น้ำกว้าง โอ้โหกว้างมากครับแม่น้ำ ถูกแม่น้ำใหญ่จริงๆครับ นี่แม่น้ำท่าจีนเหรอครับ บ้านผมก็แม่น้ำท่าจีนเหมือนกัน แต่ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ เหมือนตรงนี้จะทะลุไปออกทะเลหรือเปล่าครับ ถ้าใครรู้นะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่า แม่น้ำหน้าวัด โกกรากนะครับ ทะลุไปออกทะเลได้หรือเปล่าครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ จะเป็นสร้างด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ บันไดหรือว่าจะเป็นเสา เป็นไม้ทั้งหมดครับ
โอ้โหไม่ไหวแล้ว ทุกคน ทำไมถุงเท้า ฉัน โอ้โหไม่ไหวแล้ว ทุกคน ทำไมถุงเท้า ฉัน
เหมือนกับตอนนี้นะครับ ทางวัดได้ มีการสวดมนต์อยู่นะครับทำพิธีอะไรสักอย่างนะครับ
อุปริเวหาสกุติยาอาคัจจานะจัมมังจัมวะติคังวะอาภินิเตวะอาภินิปัตเตยวะปายังมะขายะตินาวิหารังยะมะเนนะยาวะภวะตุหาอารัตนายะโลกปฏิปริตปายะ
และตอนนี้นะครับ ด้านในนี้จะมีการสวดมนต์นะครับทำพิธีอะไรสักอย่างนะครับ เข้าไปถ่ายด้านในไม่ได้นะครับ เสียดายครับวันนี้ ไม่ได้ไปกราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อแบบใกล้ชิดนะครับ แม่ ต้องขออภัยด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ